สวัสดีค่ะ อันนี้อรมณีจันทร์พยากรณ์นะคะ อันเนี้ยเป็นคลิปแรกนะคะที่ว่าจะทดลองเอาลงใส่ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook พอดีไม่เคยอัดแบบนี้ลงมาก่อน แต่อันนี้คือ อัดเล่นๆนะคะ ก็พอดีจะนอนอยู่แล้วก็นั่งดูไพ่ป๊อกเล่นก็เลยถ่ายเป็นรูปไพ่ ป๊อกลง ส่วน จะพูดเรื่องอะไรดีก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จะพูดอะไรดี ปกติจะชอบเข้าไปดู คลิปของเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ที่เขาคุยกันคุยเรื่องการเมืองบ้างคุย เรื่องนู้นเรื่องนี้ คลิปสอนแต่งหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็ ถ่ายเล่น <laughs> ถ่ายให้ดู อันนี้เป็นการดูไพ่ป๊อกเป็นการเรียงแบบดอกบัวนะคะ อันนี้เป็นดวงตัวเองอะค่ะ ก็ อันนี้เป็น สังเกตไหมคะ อันนี้เป็นแหม่มโพแดง คือแหม่มโพแดงเนี่ยเป็นตัวแทนผู้หญิงอ้วนขาวนะคะ อันนี้ก็เลือกไพ่กบหน้าใบหนึ่ง ก็จากนั้นนี้ก็ได้เป็น9หัวใจ อันนี้ก็จะเป็นการเรียง อันนี้เป็นตัวฐาน จริงๆการเรียงไพ่ ป๊อกเนี่ย แต่ละอาจารย์เขาก็จะดูแตกต่างกันนะ แต่โดยส่วนตัวเอ๋อะ ถ้าเป็นการดูไพ่ป๊อกเนี่ย เอ๋จะเน้นการดูแบบนี้คือจะมีการเรียงแบบดอกบัว การเรียงแบบพรมอาหรับ การเรียงแบบสังพิบ2ใบ แล้วก็ มีการดูแบบถอดใจดูคนรัก แล้วก็เป็นการดูกับแบบกุญแจใจ ก็คือจะมีวิธีการดูอยู่แค่นี้อะค่ะ ก็แต่เทคนิคการดูไพ่ป๊อกมันก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าใจรักสักอย่างอ่ะ มันก็จะได้เอง อันนี้ก็คือเป็นการดูเล่นๆ ก็ปกติเวลาดูให้ลูกค้าจะคุยเก่งกว่านี้นะคะ แต่อันนี้ก็ จะพูดยังไง <laughs> ก็คือ ถามว่าทำไมชอบดูไพ่ก่อนนอนก็คือมันเพลินนะ มันเพลิน คือบางคนเขาจะชอบ เล่นคุกกี้รัน เล่นเกม เล่นอะไรเงี้ย คือปกติเป็นคนไม่เล่นเกม โดยปกติเป็นคนไม่ชอบเล่นเกมเลย แต่จะเป็นคนชอบอย่างเงี้ย ชอบเล่นเน็ต ชอบแชท ชอบฟังเพลง ชอบดูหนัง ดูสารคดี คือความชอบแต่ละคนมันก็ต่างกันไปอะค่ะ โดยปกติเวลาเครียดๆก็ส่วนใหญ่ก็จะดูอย่างเงี้ย ดูหนัง ดูสารคดีอะไรอย่างเงี้ย คือบางคนเขาก็จะไม่ชอบ เพราะรู้สึกว่ามันสาระ แต่จริงๆสารคดีนี่ถ้าเกิดคนชอบดูมันสนุกนะ คือพอดูไปเรื่อยๆมันทำให้แบบ เกิดสภาวะที่ว่า คิดตามอ่ะ พอเริ่มคิดตามคิดตามเนี่ย มันจะทำให้เราเหมือนฝึกที่จะเป็นนักสืบไปด้วยว่ามันจะทำให้เราแบบมีการคิดแบบเป็นระบบมากขึ้น ส่วนพวกการ์ตูนนิยายหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันจะเป็นการฝึกจินตนาการมากกว่า คือพอดีช่วงนี้ก็ค่อนข้างดำอะค่ะก็ไม่ค่อยอยากถ่ายรูปลงใน Facebook เท่าไหร่ก็อันนี้ก็เลยถ่ายไพ่ที่เรียงให้ดูแล้วกันแล้วก็อัดเสียงไปด้วยแล้วก็ดูไพ่ ก็คืออันนี้เป็นช่วงบน อันนี้ช่วงล่างจริงๆการดูแบบนี้จะเป็นจริงๆถ้าเรียงแบบนี้จะดูเน้นแค่เดือนนึงนะแต่ถ้าเป็นการเรียงแบบดาวใหญ่อะที่ว่าหมอดูไพ่ป๊อกที่ว่าเขาเก่งอะเขาดูอันนั้นจะดูได้ประมาณ3เดือนคืออย่างแถวอันเนี้ยก็คือ7วัน7วันแรกคือ1ถึงวันที่7 8ถึง14อันนี้สัปดาห์ที่3อันนี้คือสัปดาห์ที่4เนี่ยก็คือเดือนนี้รู้เลยว่าเนี่ย มันน่าจะได้เงินแค่ช่วง2สัปดาห์แรกเพราะว่าเนี่ยสัปดาห์แรกอันนี้มี10 ก็เนี่ยตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่14เนี่ยคือเงินได้ ส่วน9หัวใจกบหน้าเนี่ยถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงถือว่าดวงดีนะเพราะไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าจะสมปรารถนาในสิ่งที่รออยู่7 7 7 7เรียงติดกันเนี่ยคือจะได้รับคำเชื้อเชิญหรืออาจจะมี คนชวนไปเที่ยวก็เนี่ยอาจจะมีคนชวนไปเที่ยวเป็นผู้ชายดำท้วมคนหนึ่ง ก็ส่วนอันเนี้ยจริงๆ6ใบนี้สำคัญนะเพราะว่า6ใบเนี้ยหมายถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายใน 3-5 วัน ก็เนี่ยมีคงจะเป็นลูกค้าค่ะมีผู้ชายคนเนี้ยขาวผอมสูงผู้หญิงขาวผอมผู้ชาย ขาวท้วมเนี่ย3คนเนี้ยน่าจะเป็นลูกค้าค่ะติดต่อมา แต่ก็จะมีอันเนี้ยแปลกๆหน่อยคือ A A แล้วก็มี7คือ7เนี่ยก็คือเป็นคือเขาอาจจะเดินทางมีอุปสรรคมีปัญหาเลยเดินทางมาแต่ A A เนี่ยเหมือนกับว่ามีใจผู้ชาย2คนนะที่ว่านึกถึงอยู่ก็คือจะมีใจคนขาวอ่ะนึกถึงอยู่อีกคนนึงก็คือจะเป็นผู้ชายดำอ้วนหรือดำท้วมเนี่ยเนี่ยคิดถึงเราอยู่ อันนี้เป็นคลิปแรกที่ทดลองอัดนะคะถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า อัดไว้ดูเล่นเอง แต่อันสังเกตไหม10 10 A หัวใจอันนี้ตรงนะเพราะว่าเนี่ย ควีนหัวใจอันนี้คือตัวอันนี้คือใจใจคิดอะไรใจคิดเรื่องเงินค่ะ แต่10 10โพธิ์ดำนี่คือเป็นเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะก็จริงคือเป็นคนที่กลัวไงกลัวเป็นเบาหวานกลัวเป็นความดันกลัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือในใจเนี่ยจะคิดเรื่องหาเงินเนี่ยมันเป็นดอกจิคืออุปสรรคในการทำมาหากิน10โพธิ์ดำก็คือเนี่ย คิดเรื่องสุขภาพด้วยก็อันเนี้ยตรงก็คือตอนเนี้ยใจตัวเองจะคิดแต่เรื่องนี้มากกว่าเรื่องการทำการค้าการทำธุรกิจเรื่องสุขภาพอันเนี้ยเป็นหลักแล้วก็อันนี้ก็เนี่ย อันนี้แม่อันนี้จริงๆแหม่มโพดำกับคิงโพดำเนี่ยหมายถึงผู้ใหญ่นะผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่เจ้านาย เป็นลุงเป็นป้าก็ได้ส่วนอันนี้ก็อาจจะเป็นคนรู้จักอะค่ะก็คือเนี่ย ก็คือตอนเนี้ยคือตัวเอ๋เนี่ยอาจจะกุ้มใจอยู่เรื่องนี้เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้แต่ที่แน่ๆสัปดาห์7วันแรกเนี่ยคือเรื่องเงินไม่มีปัญหา แต่จะมีผู้หญิงคนนึงนะที่ว่ามีเรื่องเครียดมากแต่อันนี้เอ๋คิดว่าเป็นเพื่อนมากกว่า เพราะว่า ควีนดอกจิกเนี่ยหมายถึงเพื่อนรักเพื่อนสนิท9เนี่ยคือมีความทุกข์ ก็คือตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7เนี่ยคุยกับคนนี้ไปแล้วเขาจะลักษณะแบบนี้แหละผิวคล้ำผอมแล้วเนี่ยคนจริงๆคนนี้คุยกันไปแล้วนะ เนี่ยคุยกันไปแล้วก็คือเนี่ย1ถึง7เนี่ยได้ตังค์อันนี้ก็คือได้ตังค์สัปดาห์ที่3เนี่ยกุ้ม <laughs> แน่นอนแล้วก็กุ้มเรื่องไร้สาระด้วยเพราะว่าเนี่ย8 8กุ้มเรื่องผู้ชายนะน่าจะเนี่ยมีอันเนี้ยจริงๆไพ่ไปเนี่ยเหมือนเข้าหน้ากันไม่ติดนะหรือมีเรื่องบางอย่างอะขัดเคือง88เนี่ยหมายถึงคำพูดคำจาการเจรจาเนี่ยมีอุปสรรคติดขัดคุยกันไม่รู้เรื่อง สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้อ่ะก็เนี่ยแหละ ตั้งแต่วันที่ประมาณ22ถึง30เนี่ยของเดือนนี้ก็ ถือว่า ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะแต่ว่าถ้าเป็น8ดอกจิกเนี่ยจะเป็นเรื่องเอกสารสัญญาหรืออาจจะมีเรื่องที่ต้องทำธุรกรรมเซ็นสัญญาหรืออาจจะแบบเกี่ยวกับทางกฎหมายอะค่ะเข้ามาช่วงปลายเดือนจะเป็นเรื่องทางกฎหมายหรืออาจจะหมายถึงแบบอาจจะแบบมีการแบบทำสัญญาหรือแบบไปลงทะเบียนทำอะไรสักอย่างก็ได้7หัวใจนี่ดีค่ะ แจ็คข้าวหลามตัดกับ7หัวใจอยู่ด้วยกันดีแสดงว่า มีคนคิดถึงคุณอยู่คิดถึงในเรื่องรักๆใคร่ๆ อันนี้บอกไปแล้วอันนี้บอกไปแล้วอันนี้บอกไปแล้วว่าเนี่ยเหมือนเอ๋กุ้มใจเรื่องญาติผู้ใหญ่ทางบ้าน อันนี้บอกไปแล้วมีอันนี้สี่อย่างอันนี้ แจ็คหัวใจอยู่กับ9อยู่กับ8ถ้าลักษณะแบบนี้แสดงว่ามีคนมาแอบตกหลุมลับนะเพราะว่ามันแดงอะ8นี่ก็คือเป็นการเจรจาตกลงคุยกันในเรื่องรักๆใคร่ๆมีคนมาหลงรัก ปกติถ้าเป็น แจ็คหัวใจเนี่ยจะหมายถึงคนที่มาแอบรักนะไม่ใช่แฟน ไม่ใช่แฟนเก่าไม่ใช่แฟนที่คบแต่แจ็คหัวใจเนี่ยเหมือนกับว่ามีคนมาแอบชอบอันนี้ก็อาจจะแบบมีการพูดคุยกัน แต่จริงๆถ้าไพ่ขึ้นลักษณะแบบนี้อาจจะเป็น puppy love ก็ได้ไม่มีอะไรสำคัญนะคะก็ อันนี้ก็หมดแล้วนะ แต่สองคนนี้รู้จักนะสองคนนี้รู้จัก ผู้หญิงคนนี้ก็คิดว่าเป็นลูกค้ามากกว่าแต่คนนี้น่าจะเพื่อนอันนี้น่าจะพ่อแม่อันนี้น่าจะเป็นทาง คนรู้จัก ส่วนกบหน้าด้วยเก้าหัวใจถือว่าดีค่ะจะสมปรารถนาตามสิ่งที่คิดอยู่ โอเคอันนี้จบแล้วนะคะสำหรับคลิปแรกของอรมณีจันทร์พยากรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ